เอาเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่วง NBC พาไปหลอนนะครับ เราได้เรื่องเล่ามาจากเว็บพันทิปนะครับผม และจะทิ้งลิงก์ต้นทางไว้ให้นะครับ ถ้าพร้อมฟังแล้วแล้วก็จับตาจับตูดให้ดี แล้วเราก็ไปฟังกันเลย เรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่าสยองชั้นสองในตึกโรงพยาบาล เขาต้องมาดูแลแฟนที่ท้องและพักฟื้นที่ชั้นสี่ของโรงพยาบาล แต่ชายคนนี้เขามีนิสัยที่ติดบุหรี่เป็นอย่างมาก เขาจึงมักกดลิฟต์ลงไปสูบบุหรี่ที่ชั้นล่างอยู่เป็นประจำ และในวันถัดมาเนี่ย ในขณะที่เขาขึ้นมา เขาก็พยายามไม่นึกถึงเรื่องผีครับ ตอนนั้นเขาก็กดลิฟต์ที่ชั้นสี่ โดยในลิฟต์เนี่ยมีเขาอยู่คนเดียว แต่จู่ๆลิฟต์เนี่ยกลับไปจอดที่ชั้นสอง ในความคิดเขาในตอนแรกก็ไม่ได้เอะใจอะไร แต่เมื่อเปิดลิฟต์มาเท่านั้นเลยครับ เขาถึงกับอุทานขึ้นมาและปิดลิฟต์แทบไม่ทันเลย สิ่งที่เขาเห็นเนี่ย ทั้งชั้นของตึกเนี่ยปิดไฟมืดหมดเลยครับ และไม่มีแม้แต่ไฟทาง แล้วใครเนี่ยเป็นคนกด และเมื่อเขาขึ้นมาเขาก็ได้นั่งคิดอยู่นานว่า หรือจะมีคนกดลิฟต์แต่ลิฟต์อีกฝั่งหนึ่งเปิดขึ้นไปก่อนแล้ว แต่แปลกตรงที่มืดๆแบบนั้นเนี่ยไม่น่ามีใครมารอลิฟต์ จึงทำให้เขาเนี่ยคิดไปคิดมาเขาก็เริ่มเครียด พอเขาเครียดเนี่ยเขาก็อยากบุหรี่อีกครั้งหนึ่ง แต่ด้วยตอนนี้เขาไม่กล้าลงไปอีกแล้ว เขาจึงกะจะแอบดูดบุหรี่ที่บันไดหนีไฟเนี่ยแหละครับ และเขาคิดว่าดึกแล้วเนี่ยไม่มีใครเห็นหรอก และในขณะที่สูบบุหรี่ไปได้ครึ่งมวน เขาก็ได้ยินเสียงเหมือนคนร้องให้ช่วยจากด้านล่าง ในใจก็คิดว่าหูแว่ว แต่เมื่อฟังไปเรื่อยๆ ก็ได้ยินเสียงพร้อมกับเสียงเขย่าประตูที่ประตูหนีไฟด้านล่าง เขาจึงดับบุหรี่และกะจะวิ่งเข้าห้อง แต่พยาบาลที่เดินสวนมาถามว่ามีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าคะ เขาจึงตอบว่าเขาได้ยินเสียงร้องให้ช่วย สักพักในระหว่างที่เขาคุยก็ได้มีคนวิ่งขึ้นมา ซึ่งเป็นหญิงวัยกลางคน ร้องไห้ไปด้วย หอบไปด้วย พยาบาลจึงได้นำยาดมมาให้ และถามว่าเกิดอะไรขึ้น เขาจึงบอกว่าลิฟต์ที่เขาขึ้นมาเนี่ยเขากดมาที่ชั้นสี่ แต่ลิฟต์เนี่ยดันไปอยู่ที่ชั้นสองเหมือนชายคนแรก เขาจึงนึกว่าถึงแล้ว เขาจึงได้เดินออกไป เขามัวแต่ถือของและไม่ได้มองชั้น พอออกไปสิ่งที่เขาเห็นก็คือทั้งตึกเนี่ยมืดหมด เขาจึงหันกลับไปกะจะขึ้นลิฟต์ แต่ลิฟต์เนี่ยดันปิด เขาเลยวิ่งมาที่บันไดหนีไฟเพื่อที่จะขึ้นมาที่ชั้นสี่ แต่โดยประตูล็อก เขาเขย่าเรียกอยู่นาน จนสุดท้ายเนี่ยถีบประตูเข้ามาและประตูเนี่ยหลุด เขาจึงได้วิ่งขึ้นมาได้ แล้วก็ได้มาเจอพยาบาลกับชายคนนี้ครับ และเรื่องเนี่ยก็จบลง เป็นยังไงกับเรื่องนี้ครับ ถ้าทุกคนชอบในช่วงนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และในวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ